วันนี้นะครับผมจะแสดงให้ดูว่าเราใช้ AffiGo Review ได้เร็วแค่ไหน สมมุติเลยนะครับผมตื่นนอนมาไม่รู้ว่าจะรีวิวสินค้าอะไรดี ผมก็มาที่ Shopee ครับ เสร็จแล้วก็มาดูหมวดหมู่ครับอ่าวันนี้ผมอยากเลือกเสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชาย ผมก็ไปที่ AffiGo ครับ หาสินค้าขายดีครับ พิมพ์เลยครับ เสื้อผ้าแฟชั่นนี่ผมจะพิมพ์ให้ครบเลยนะครับ เอาเวลาจริงเลยนะครับอ่าเสื้อผ้าแฟชั่นชายแล้วกดค้นหาครับอ่าก็จะมี สิบ อันดับนะครับมาให้เราเลือกนะครับ ผมก็เลือกที่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วกันนะครับ Copy มาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาวางที่นี่ครับในหมวดหมู่เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชายนะครับ วางครับเสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วค้นหาครับน่าจะมาแล้วนะ โอเคมาแล้วครับนี่เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชายนะครับเสื้อเชิ้ตแขนยาวปึ๊บอ๋อเพิ่งมานะครับอ่ามาไม่เป็นไรอ่าเสร็จแล้วเราก็มาเลือกเลยครับว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับเออตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ยเพราะว่ารีวิวถึง สี่จุดเก้า นะครับเจ็ดร้อย กว่าชิ้นนะครับแถมได้ Extra Com ด้วยครับอ่ะสมมติผมยกตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน ผมอยากทำรีวิวสินค้าตัวนี้มาทำ Affiliate นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปครับอ่าก็เริ่มเลยครับ เอาข้อมูลของเสื้อตัวนี้ไปใส่นะครับ ในส่วนของรีวิวสินค้านะครับแบบ Influencer นะครับอ่าแล้วก็รายละเอียดสินค้านะ ก็อะไรดีล่ะ เอา title เลยแล้วกัน เอามาหมดเลยครับ แล้วก็ผมแนะนำนะครับให้ใส่รายละเอียดสิ่งสำคัญสำคัญของสินค้าตัวนี้ไปด้วยนะครับ มันจะเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับ ให้คุณเลื่อนลองลองลงไปดูนะครับในรายละเอียดสินค้าอ่า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้น่าจะดีนะครับอ่ะผมเอามาตรงนี้หมดเลยเพราะมันไม่ยาวมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับเป็นของผู้ชายใช่ไหมครับอ่าเลือกอินฟลูเอนเซอร์ก่อนเป็นด้านแฟชั่นนะครับ แล้วก็เลือกเพศครับแล้วก็สร้างเนื้อหาครับได้มาเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เร็วแค่ไหน แต่เร็วยังไม่สำคัญเท่าคุณภาพครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันดูนะครับ เสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดสีกรมท่า ไอเทมที่ผมว่าหนุ่มๆต้องมีติดตู้อ่า ตัวนี้เป็น hook นะครับ เรียกร้องความสนใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงประสบการณ์นะครับที่ได้รับนะครับ ตอนแรกกะว่าจะซื้อเสื้อเชิ้ตธรรมดา แต่พอลองตัวนี้เอราวัณเท่านั้นแหละ ผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพดีมาก หนานุ่มกำลังดีใส่สบายแบบที่ไม่ต้องกลัวโชว์เนื้อที่สำคัญระบายเหงื่อได้ดีเยี่ยมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะพูดถึงประสบการณ์สิ่งดีๆที่ได้รับนะครับ แล้วก็สอดแทรกคุณสมบัติของสินค้าเข้าไปด้วยนะครับ Mix and Match ง่ายมาก จะใส่ทางการก็ดูดี Casual ก็เท่ ผมชอบจับคู่กางเกงยีนสีซีด รองเท้าผ้าใบสีขาว minimal style ออกมา look สุด cool สาวๆเห็นต้องเหลียวมองเห็นไหมครับ พูดถึงเรื่องแต่งแล้วดูดีนะครับ ตรงนี้นะครับพูดถึงเรื่องด้านอารมณ์นะครับทำให้คนอ่านรู้สึกว่าเออใส่ตัวนี้แล้วเราจะมีทำให้เราแต่งตัวออกมาดูดีนะครับ เล่นกับอารมณ์ของคนนะครับ สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง call to action แล้วครับ คุณก็ใส่ลิงก์ affiliate ที่นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมีติด hashtag ให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เร็วมาก ตอนนี้เสร็จละผมได้หนึ่งตัวละที่จะใช้ในการทำ Affiliate แต่สมมุติว่าเอ้ยยังไม่พอใจกดสร้างเนื้อหาครับ ตรงนี้นะครับสามารถบันทึกผลลัพธ์ได้ถึงสูงสุดถึงสามรายการนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเก่าก็ไม่โดนลบนะครับ จะบันทึกไว้ แล้วคุณก็ลองอ่านดูเลยครับว่าคุณชอบเวอร์ชันหนึ่ง สอง หรือสาม มากกว่ากันนะครับ หรือคุณนะครับสามารถนะครับปรับแต่งตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราลองบอก เอ้ยเราไม่อยากจะไปเน้นคุณสมบัติอะไรมากมาย ผมลองให้ดูนะครับ เอาออกไปนะครับเอาเหลือแค่นี้เลย เหลือแค่ title เลยครับ กดสร้างเนื้อหาครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ามาแล้วครับ ลองเทียบกันดูนะครับ เสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดสีกรมท่า ไอเทมที่ใส่ยังไงก็ดูดี Mix and Match ได้ทุกลุคอ่าเห็นไหมครับ hook มาเลยครับว่ามันดียังไงประสบการณ์ที่ได้รับ ต้องบอกว่าเสื้อเชิ้ตที่ใส่แล้วปัง เนื้อผ้าออกฟอร์ดทั้งนุ่มระบายอากาศดี ไม่อึดอัดแม้ต้องใส่ทั้งวัน ทรงสวยเป๊ะตั้งแต่ไหล่ยันชายเสื้อปกคอตั้งสวยไม่ยับง่าย แถมสีกรมท่าคลาสสิกแบบนี้ จับคู่อะไรก็รอดนะครับ แล้วก็จะมีไอคอนอีโมจิมาด้วยนะครับ ลองมาหลายตัวแล้วนี่ตรงนี้สำคัญนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าตัวนี้มันเจ๋งยังไงนะครับ ลองมาหลายตัวแล้ว แต่ตัวนี้ฟินสุด จะใส่ไปทำงานไปเดทหรือออกงานก็เอาอยู่ ใครกำลังหาเสื้อเชิ้ตคุณภาพดีไว้ใช้นาน คลิกลิงก์เนี่ยเลยครับ เห็นไหมครับ บอกประสบการณ์พร้อม call to action เรียบร้อย สังเกตภาษานะ ภาษาจะเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มาแบบแห้งๆนะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กนะครับ คุณก็สามารถนะครับ เปรียบเทียบได้เลยครับว่าคุณชอบเวอร์ชันไหนนะครับ หนึ่ง สอง และ สาม ก็นำไปโพสต์ได้เลยครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ แต่ถ้าคุณนะครับอยากทำวิดีโอเพื่อให้โพสต์ของคุณมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เรามีตัวช่วยครับ ไปที่แนะนำการตัดต่อครับ แต่ก่อนที่จะไปเราก็เลือกคอนเทนต์ก่อนนะครับ ผมขอเลือกตัวนี้เลยแล้วกัน Copy มาเลยครับ เสร็จแล้วไปที่แนะนำการตัดต่อครับ เราก็วางคอนเทนต์ไปครับ แล้วก็กดรับคำแนะนำนะครับ ตอนนี้นะครับทาง AffiGo นะครับ ก็จะทำการคิดนะครับ ซีนต่างๆนะเพื่อใช้ในการทำวิดีโอออกมาให้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะให้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ก็คิดอยู่นะครับ จะใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ จะมีส่วนของบทพูดแล้วก็การตัดต่อ บทพูดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคอนเทนต์ที่เราใส่เข้าไปเลยนะครับนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทาง AffiGo นะครับจะคิด การตัดต่อนะครับให้ match นะครับให้เหมาะสมนะครับ ตามบทพูดหรือตามเนื้อหาคอนเทนต์ที่เราได้มาแล้วนะครับ เพราะว่าวิดีโอมันจะได้ออกมาน่าสนใจตามที่เราได้คิดมาก่อนหน้านี้นะครับ มาดูที่การตัดต่อครับ ก็จะบอกว่าเป็นฉากนะครับ มีกี่ฉาก แต่ละฉากจะมีส่วนของ footage เอฟเฟกต์แล้วก็เสียงดนตรีครับ เรามาเริ่มที่ ซี หนึ่ง กันเลยครับ นะครับเปิดด้วยภาพมุมกว้างของเสื้อเชิ้ตออกฟอร์ด สีกรมท่าแขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้าอ่าตัวนี้คุณก็ ทำตามได้เลยครับ เอาสินค้ามาใส่แขวนเลยนะครับ แล้วก็ถ่าย แล้วเอฟเฟกต์ใช้การซูมอย่างช้าๆนะครับ เพื่อเสื้อเชิ้ตเน้นสีและเนื้อผ้า ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าคุณ ไม่ได้ถ่ายเองคุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ของโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CapCut หรือ Canva ช่วยได้นะครับ เสร็จแล้วก็มีเสียงดนตรีประกอบนะครับ จะใช้ keyword ว่า Chic Acoustic นะครับ แต่ตรงนี้ก็ก็จะบอกว่าเพื่อความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ให้เริ่มเมื่อซูมเข้าเห็นไหมครับเขาจะบอกจังหวะในการใช้เสียงเพลงด้วยนะครับ คุณก็เอา keyword ตรงนี้นะครับไป search หานะครับอย่างถ้าผมใช้ CapCut นะผมใช้ keyword ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลือกเพลงมานะครับ เสร็จแล้วซีนที่สองครับก็จะมี footage เช่นเดียวกันนะครับเอฟเฟกต์แล้วก็เสียงดนตรีนะสลับไปเป็นภาพของผู้ชายนะครับที่สัมผัสเนื้อผ้าแล้วยิ้มอย่างพอใจนะครับ คุณก็เอาในแบบมาเลยครับเออสัมผัสเนื้อผ้าแล้วยิ้มอย่างพอใจนะครับ เสร็จแล้วก็ทำตามนี้ครับ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มการเคลื่อนไหว fast motion อ่าตรงนี้ก็ใช้เอฟเฟกต์ของพวกโปรแกรมตัดต่อเช่นเดียวกัน แล้วก็เสียงดนตรีครับ แล้วก็หามาแล้วก็เปลี่ยนครับ ดังนั้นแต่ละซีนมันก็จะให้ feeling ในแต่ละอารมณ์นะครับ และแต่ตรงนี้นะครับมันก็จะไป match นะครับไป match ถ้าเราคุณลองอ่านดูก็จะไป match นะครับ ไป match กับเนื้อหาข้างบนนะครับ ตรงนี้เราทำเป็นซีนซีนไป แต่เราก็พูดบทพูดตามนี้ไปนะครับ แล้วเราก็สอดแทรกซีนแต่ละซีนเนี่ยให้มันสอดคล้องกับบทพูดนะครับ ตรงนี้คุณก็ทำตามนี้ไปเรื่อยๆนะ คุณก็จะได้วิดีโอนะครับสำหรับโพสต์รีวิวสินค้าตัวนี้ที่น่าสนใจออกมาเรียบร้อยครับ แต่ถ้าคุณนะครับทำโพสต์เรียบร้อยแล้ว ไม่อยากจะโพสต์เพื่อเรียกออร์แกนิก อยากจะขอทำโฆษณาด้วยนะครับ ของเราก็มีครับนี่ครับ เมื่อมาที่หากลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็ทำการกรอกรายละเอียดสินค้านะครับ รายละเอียดสินค้าที่ผมใช้ก็คือตัวรีวิวสินค้าที่เราได้คิดมาก่อนหน้านี้แหละครับ ผมใส่ไปเลยนะครับแล้วกดวิเคราะห์ครับ เดี๋ยวทาง AffiGo ครับจะวิเคราะห์มาให้ว่าใครบ้างที่เหมาะสมกับสินค้าของเราครับ มาแล้วครับใช้เวลาไม่นานนะครับนะเรามาดูกันครับ ผู้ชายวัยทำงานนะครับ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีเนี่ยตรงนี้ใส่ได้นะครับ ในตอนทำโฆษณาใส่ตรงกำหนดช่วงอายุได้นะครับ สนใจแฟชั่นนะครับ และก็การแต่งตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คนที่สนใจแฟชั่นนะฮะ interest หรือไม่ก็คนที่ทำงานในออฟฟิศอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผู้ที่ติดตามเพจหรือกลุ่มเกี่ยวกับแฟชั่นผู้ชายบน Facebook ผู้ที่ชื่นชอบเสื้อผ้าคุณภาพผ่านทางออนไลน์ ตรงนี้เราใส่ interest พวกช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับ เห็นไหมครับ คุณก็นำตรงนี้แหละครับไปหานะครับ interest นะครับหรือกลุ่มคนนะครับ ตอนที่คุณจะทำโฆษณานะครับ ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วว่า AffiGo นะครับเป็นผู้ช่วยคุณตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วยคุณในการหาสินค้าขายดี ช่วยในการรีวิวนะครับ ช่วยในการแนะนำการตัดต่อถ้าคุณอยากทำเป็นวิดีโอให้น่าสนใจ และช่วยในการหากลุ่มเป้าหมายเพื่อให้คุณทำยิง ad ได้ง่ายขึ้นครับ ลองไปใช้กันดูได้เลยครับ